สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนาพฤษภในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมเขียนว่าราศีพฤษภนะครับ พอดีใช้ชาร์ตเดียวกันกับราศีนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นลัคนานะครับ ในคลิปนี้เรื่องของการงานการเงินความรักนั่นเองนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปรวมถึงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องด้วย แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ส่วนผู้ที่เกิดในราศีพฤษภตรงนี้ไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นชาร์ตของราศีนั่นเอง ลัคนาต้องดูที่สีแดงนี้นะครับ ก็คือจุดกำเนิดวาสนาของเราพฤษภอยู่ที่นี่นะครับ ทีนี้ ในเดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็จะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดนะครับ ภาพรวมคือ สี่ ดวงนะครับ กลางๆ ได้แก่ดาวพุธ อาทิตย์ อังคาร และศุกร์ เรียงตามลำดับครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าในเดือนมกราคมนี้จะส่งผลอย่างไรนะครับ กระทบทั้งดีและร้ายของคนพฤษภนะครับ ลัคนาเนาะ ยังไงเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้เห็นชัดๆนะ โอเค ประมาณนี้จะได้ไม่เสียเวลา นะครับ เรามาดูกันเลยว่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งดาวประจำตัวจะย้าย ดวงสุดท้ายนะครับ ในเดือนมกราคมเนาะ ทีนี้เรามาดู ดาวดวงแรกก่อนนะครับ ดาวพุธเนี่ยโคจรถอยหลัง อันนี้เราดูชาร์ตแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะจะเป็นไปทั้ง สิบสอง ราศี ส่วนด้านเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ ลัคนาพฤษภบ้าง แต่เราต้องดูตรงนี้เพราะว่ามันมีการโคจรเคลื่อนย้ายนั่นเอง ดาวพุธเนี่ยถอยหลังนะครับ ในวันที่ สิบสอง มกราคม หกห้า ดาวพุธหมายถึงการพูด การสื่อสาร การเจรจา การเข้าสังคม เอกสารสัญญา และรวมถึง สิ่งที่มันเป็นการแบบ อินเทอร์เน็ต ออนไลน์ อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เป็นการแบบประกาศต่างๆด้วยนะครับ พอดาวพุธเขาถอยหลังแบบนี้ มันหมายถึง เวลาพูดอะไรแล้วจะบิดพลิ้วทำไม่ได้ตามที่พูดนะครับ หรือใครรับปากอะไรแล้วจะทำตามไม่ได้ ก็ระมัดระวังนะครับ ทั้งเขาและเรา เพราะมันเป็นได้ทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะครับ ทีนี้ ดาวพุธยังหมายถึงการเลื่อนในลักษณะของการที่แบบ ใครทำวีซ่าที่จะไปต่างประเทศนะครับ เดือนมกราคมนี้ มันอาจจะเลื่อนไปเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้นะครับ ต้องระมัดระวังเนาะ พยายามวางแผนล่วงหน้า ดาวพุธคือการวางแผน เพราะหมายถึงเอกสารมาจากราศีกันนะครับ มันหมายถึงการที่ทำอะไรต้องมีแบบแผน แล้วจะสำเร็จตามผลประสงค์นะครับ เพราะว่า มันไม่มีสติด้วยนะครับดาวพุธเนี่ยหมายถึงสติราศีเมถุนหมายถึงการพูดด้วยนะครับการพูดสติเนี่ยต้องมีถ้าไม่มีเนี่ย มันก็จะล้มเหลววนไปนะครับดาวอังคารเด่นอย่างเงี้ยพระดาวอังคารเสริฐหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วมีอำนาจเยอะมากกว่าดาวศุภเคราะห์พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเป็นดาวแห่งความละมุนละม่อมความสุนทรียะความมีนะเมตตาไม่มีครับเดือนนี้ถอยหลังทั้งคู่เลยนะครับมันมีแต่ความหยาบกระด้างนะครับดังนั้นเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากใครไม่เป็นผลเพราะดาวพุธหมายถึงการพูดคำพูดของเราไม่มีผลไม่มีน้ำหนักเขาจะบอกว่าเอาไว้ก่อนขอคิดดูก่อนนั่นคือคำปฏิเสธนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครเลยเพราะมันไม่ได้ เราต้องทำด้วยตัวเองดาวอาทิตย์ดาวอีโก้เห็นไหมครับ ดาวที่มีตัวตนยึดตัวยึดตนหมายถึงว่าทำเองก็ได้วะเนี่ยแล้วก็ทำตามนั้นนะครับ ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยหมายถึงการกระทำที่โคจรไวมันหมายถึงว่ามีอำนาจในการทำให้มันเสร็จเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอะคือกล้าที่จะทำกล้าที่จะลงมือกล้าที่จะแบบ ลองอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ย มันหมายความว่าทำเองดีกว่าแต่ต้องเติมดาวพุธเข้าไปด้วยเพราะดาวอังคารทำอะไรไร้สมองนะครับหมายความว่าไม่มีสติทำอะไรแบบ คือทำให้มันสักแต่ว่าทำถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จแต่ ไม่ได้ตามจุดประสงค์เพราะหมายความว่าทำแล้วเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีเพราะเราไม่ได้มีจุดมุ่งหมายไงครับว่าเราจะทำ ว่าให้ได้อะไร เออดาวอังคารคือมุทะลุอะครับทำเพื่อให้มันแบบ คือบางคนเนี่ยบอกว่า เออแน่จริงทำให้ได้สิ ก็ทำอย่างเดียวเลยเพราะมีคนมาสบประมาทแต่สุดท้าย เหนื่อยเปล่าไม่ได้อะไรครับแค่ได้ศักดิ์ศรีอะไรประมาณเนี้ยเออแต่มันไม่ได้อะไรเลยนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าดาวอังคารเนี่ยทำทุกรูปแบบนะครับไม่เกี่ยง แต่ดาวพุธคือผลประโยชน์ถ้าเราเอาผลประโยชน์มามันจะรู้ว่าทำเพื่อได้ให้ตามจุดมุ่งหมายนั่นคือหัวของดาวอังคาร ถึงจะเป็นดาวคู่ศัตรูก็จริงดาววิวาทกันเนี่ยในภพมรณะเนี่ยแต่ว่ามันเสียหายนะครับมีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วเกิดการเสียหาย แต่ถ้าเราคิดในแง่ดีทำในแง่ดีเปลี่ยนดาวให้เป็นแง่ดีก็คือพุธอังคารคือคู่คิดคู่การกระทำนะครับดวงผมยังมีเลยนะครับดาวสองดวงนี้กลุ่มกันแต่โชคดีที่ดาวพุธเด่นกว่าจึงเป็นคนที่คิดก่อนทำเสมอนะครับจะไม่เป็นคนที่แบบว่าคือต้องต้องเข้าใจก่อนว่า เปรียบเทียบเป็นคนช่างเปรียบเทียบถ้าเผื่อผลประโยชน์มากกว่าทำถ้าผลประโยชน์น้อยกว่าไม่ทำถ้าเผื่อเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรแบบ ถ้าเผื่อเรา จะไม่ใช้กำลังอะไรแบบนี้ถ้าเผื่อคิดว่าประเมินแล้วประเมินแล้วว่ามันผลได้มากกว่าเสียหรือเสียน้อยไม่ได้กระทบถึงเรามากก็จะทำ อย่างเช่นบางทีพูดจาอาจจะรุนแรงอะไรแบบนี้ครับก็จะเอออาจจะใช้คำวาจาที่รุนแรงแต่ว่าคิดก่อนแล้วนะครับประมาณนี้เห็นไหมมันจะเป็นตัวชั่งน้ำหนักนะครับแต่ถ้าดาวคันใครเด่นกว่าแล้วกลุ่มดาวพุธเนี่ยอันนี้เสียนะครับเพราะทำไปก่อนแล้วคิดได้ทีหลังอ่ะจบ มันก็คือเกิดเรื่องแล้วไงประมาณนี้เนาะทีนี้ไอ้ให้ดูภาพรวมลักษณะนี้นะครับที่เรามาดูดาวประจำตัวนะครับย้ายราศีเนี่ยก็คือดาวศุกร์ย้ายวันที่สิบเก้ามกราคมช่วงแรกเนี่ย หนึ่งถึงสิบแปด มกราจะอยู่ในราศีพิจิกนะครับดาวศุกร์ในราศีพิจิกได้ตำแหน่งประเพราะอยู่ตรงกันข้ามในภพปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาถือว่าโอเค ดาวศุกร์เป็นประตัวเราเนี่ยอ่อนกำลังต้องหาที่พึ่งต้องหาเพศตรงข้าม คู่ครองคู่สัญญานะครับมาช่วยเหลือเราหมายความว่าแต่เมื่อก็อะไรนะแค่เดือน ดาวศุกร์แค่เดือนเดียวเนาะ มันถอยอ่า ขอโทษนะครับดาวศุกร์เขาถอยหลังจากเรือนสุภะเข้าสู่มรณะเขาไม่เดินอย่างนี้เออขอโทษทีพอดีลืมว่าดาวดาวศุกร์เขาถอยหลังลงมานะครับคือเข้าจากสุภะเข้ามรณะเนี่ยถามว่ามันมีข้อเสียก็จริงนะหลายคนเห็นเห็นไหมสุภะคือความสุขความ สุขสบายความสมหวังถอยหลังเข้ามรณะแปลว่ามีเรื่องเสียใจแปลว่า ตอนแรกคือคือมองช็อตแรกก่อนว่ามัน มันเป็นทุกขลาภอ่าพูดง่ายๆมันเป็นทุกขลาภแต่พอมันเดินหน้าในเดือนหน้ามันจะเข้าสู่สุภะอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นว่าเราดีสองเสียหนึ่งเห็นไหมครับอย่างน้อยเป็นทุกขลาภก็ยังดีกว่าแต่มันได้สองครั้งนะหมายความว่า เราจะประสบความสำเร็จก่อนหรือมีความสุขก่อนแล้วเกิดความทุกข์แต่พอทุกข์เราปล่อยวางเรารู้สึกเราเราจัดการได้เราแก้ไขได้เพราะมรณะหมายถึงการแก้ไขได้แต่วินาศสิแก้ไขไม่ได้นะครับมันคือการเริ่มต้นใหม่แต่พอมรณะมันแก้ไขได้แล้วก็อริก็แก้ไขได้ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองนะครับมันก็สำเร็จได้อีกครั้งเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยการถอยของดาวศุกร์ดาวประจำตัวไม่ได้เสีย มากแต่มันหมายถึงว่ามีจุดบอกอ่าด่างพร้อยนะครับอาจจะหลงผิดนะประมาณนี้เหมือนกับชีวิตคนเราเนี่ยมันเป็นสีเทามันหมายถึงว่าเราอาจจะหลงผิดไปได้แต่สุดท้ายเรากลับมาคืนมาทันด้วยการใช้สติด้วยการรู้ตัวรู้ตนเร็วๆนะครับอย่าพึ่ง คืออย่าหลงอ่ะเพราะดาวอะไรดาวราหูกุมตัวเนี่ยมันหลงมันหาทางออกไม่เจอ ลุ่มหลงไปในทางที่มันผิดนะครับแต่ถ้าเรารู้ตัวทันเนี่ย ความดีงามก็ยังกลับคืนมาได้เพราะเป็นเกษตรมีอำนาจมากนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าเรามีความสุขอยู่แล้วแหละ เราเราสำเร็จอยู่แล้วแหละเรา เป้าหมายเราอะสำเร็จอยู่แล้วแต่แค่มีตัวมาเบียนบ่อนด้วยการอาจจะหลงผิดเพราะมันมาจากตัวตนหมายถึงว่าการหลงผิดและมาจากอริด้วยอริลงมรณะอ่ะก็โอเค ปัญหาอุปสรรค นะครับสามารถ สิ้นสุดลงไปได้แต่มันอาจจะหมายความทางร้ายก็ได้อริคือปัญหามรณะคือยืดเยื้อ ปัญหานั้นเกิดความยืดเยื้อก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเลือกทางไหนแต่มรณะหมายถึงการแบบ สูญเสียหมายถึงปัญหามันสูญเสียไปแล้วนะครับมันหายไปแล้วก็ถือว่าได้นะครับคือ แล้วมันอยู่ในกรรมะแปลว่าเห็นไหมเราสะกดข่มได้ด้วยการกระทำของเรานะครับด้วยการที่มีระเบียบขั้นตอนมีความแบบ คือต้องไปในทางพุทธต้องไปในทางแบบ จริยธรรม คุณธรรม กฎหมายกฎระเบียบอะไรประมาณนี้แล้วเราจะสามารถทำ ทำลายภพมรณะได้หมายความว่าเราก็จะแก้ไขสู่สิ่งที่ดีได้เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งการแก้ไขพอดีนะครับถือว่ารอดนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยอย่าทำให้ตัวเองต้องตกต่ำนะครับให้ตัวเองเนี่ย มันอาจจะตกต่ำตามดาวนั่นแหละแต่สุดท้ายเราจะดึงขึ้นมาได้นะครับก็ให้พึงระลึกไว้เสมอว่ามีสติทุกครั้งที่ทำจดจ่อกับสิ่งที่ทำนะครับอย่าลืมสติเด็ดขาดและก็วางแผนล่วงหน้าซะทุกอย่างจะได้เป็นไปตามเป้าหมายนั่นเองเนาะนี่ก็จบแล้วดาวประจำตัวทีนี้เราไปดูเรื่องของการงานการเงินความรักบ้างนะครับในเดือนมกราคมหกห้าเนาะ โอเคการงานของคุณเนี่ยคือ ดาวพฤหัสบดีนะครับมาจากมรณะด้วยนะครับลงการงานแปลว่า งานเนี่ยจะต้องมีเรื่องเสียหายแน่นอนนะครับและดาวจะมาชุมนุมกันในภพมรณะแปลว่าทำให้เรานั้นมีความเสี่ยงอยู่หลายอย่างพอสมควรในเรื่องของการงานแต่สุดท้ายก็รอดเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดาวที่มาจากลาภเห็นไหมครับ คือมรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงข้อดีหรือการแก้ไขหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือการแก้ไขนี่แหละนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งการบริหารจัดการอยู่แล้วนะครับ เออดังนั้นเนี่ย บริหารจัดการแก้ไขเรียนรู้ซะกับปัญหาแล้วมันจะแก้ได้นะครับแล้วก็จะเกิดลาภเกิดผลเห็นไหมกลายเป็นว่ามันเป็นแค่อุปสรรคบางอย่างที่เข้ามา พอเราแก้ไขอุปสรรคนั้นได้สุดท้ายมันก็รอดนะครับดังนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยคุณต้องเรียนรู้ดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้ถ้าคุณไม่เรียนรู้ปัญหานั้นจะเกิดความยืดเยื้อยาวนานแต่ถ้าคุณเรียนรู้กับปัญหาแล้วสามารถแก้ไขได้ด้วยอำนาจลาภะจะให้คุณและประโยชน์กับ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนั่นเองเนาะคือหมายความว่าถ้าคุณแก้ได้เนี่ยกลายเป็นว่าคุณเก่งนะ ผู้ใหญ่จะมองเห็น มีการป้อนงานให้มีการ connection กันเรื่องของการงานกับผู้ใหญ่นะครับประมาณนี้กลายเป็นว่าโอ้คุณเยี่ยมมากเลยมีปัญหาแต่สามารถแก้ไขได้ กลายเป็นว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเห็นไหมครับเนี่ย มันมีจุดดีอยู่พระดาวราหูกุมลักษ์เนี่ยมันหมายความว่ามุ่งมั่นพัฒนา อ่า คือดาวราหูคืออาการเอาชนะถ้าคุณคิดจะเอาชนะอุปสรรคปัญหามันเอาได้อยู่แล้วมันทำได้อยู่แล้วมันชนะได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ย เรียนรู้ให้มากนะครับอย่าอย่าทิ้งการเรียนรู้เพราะการเรียนรู้นำไปสู่การแก้ไขปัญหานั่นเองเนาะนี่คือตามดาวนะอาจตามดาวนะนะครับประมาณนี้ ไม่ต้องตกใจเนาะอาจจะเป็นแค่เป็นทุกขลาภเท่านั้นเองเนาะทีนี้เรื่องของการเงินนะครับการเงินของคุณคือดาวพุธนะครับดาวพุธมาเป็นประถอยหลังและอยู่ในภพมรณะเสียสามต่อดังนั้นเนี่ย การงานคือคือกลางๆการเงินเนี่ยเสียมากนะครับดาวพุธเป็นประแปลว่ากระดุมพระ มรณะแปลว่ามีความเสียหายเรื่องของการเงินมีค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินเยอะแยะไปหมดเลยเพราะดาวจะมาชุมนุมกันใน ภพมรณะแต่ไม่ใช่แปลว่าจะมีแต่สิ่งร้ายนะมีสิ่งดีๆเข้ามาด้วยเพราะการชุมนุมกันเนี่ยจะดึงทั้งภพดีและภพเสียภพเสียมีแค่สามแต่ภพที่ดีเนี่ยมีถึง เอ่อ เก้านะครับเก้าภพเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยดีมันมากกว่าเสียแต่ว่าแค่ดึงเอาเสียมาด้วยดังนั้นเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่ต้องระวังเนาะยังไงก็มีสติให้มากอย่างที่บอกไปว่าจดจ่อกับสิ่งที่ทำเรียนรู้กับสิ่งที่ทำแล้วทุกอย่างจะรอดนั่นเองเนาะก็ไม่ไม่ได้ยากเย็นจนเกินเหตุนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะต้องทุกข์ต้องร้อนอยู่บ้างอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นสัจธรรมของโลกนะครับในมกราเนี่ย หลายคนนะหลายราศีเนี่ยจะค่อนข้าง เสียหน่อยแต่ในกุมภาจะเริ่มดีขึ้นนะครับรวมทั้งคุณด้วยเนาะยังไงก็อดทนเอาครับหนึ่งเดือนเนาะเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไป เพราะมันมาชุมนุมในภพมรณะภพเสียแต่ เดือนหน้าสุภาครับสำเร็จครับความสุขความสำเร็จและยิ่งเป็นเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์ด้วยเนาะน่าจะมีอะไรดีได้นะครับยังไงก็รอแล้วกันเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวหนึ่งเดือนก็ผ่านพ้นไปครับ อดทนอยู่นิ่งๆนะครับก้มหน้าก้มตาทำแต่สิ่งที่เป็นภาระหน้าที่ของตนอย่าไปยุ่งกับใครให้มากประมาณนี้เดี๋ยวก็ผ่านพ้นนะครับต่อไปเรื่องของความรักบ้างความรักของคุณเป็นดาวอังคารนะครับดาวอังคารโคจรในภพมรณะอ่ะ คู่ก็แย่อีก ปัตตนิมรณะแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเพศตรงข้ามลงมรณะหมดเลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงครับข้อดีคือคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงดาวอังคารเนี่ยมีอำนาจมากในเดือนนี้เดินทางแบบ เดินเร็วเขาเรียกว่ามักตัดสินใจผิดพลาดมัก เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง มักจะใช้อารมณ์นำชีวิตหมายความว่า พอรู้สึกอะสะกิดปุ๊บ มันขึ้นเลยโมโหเหวี่ยงวีนโวยวายนะครับฟาดงวงฟาดงาฟาดหัวฟาดหางทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเขาย้ายสิบหกใช่ไหมแต่ตอนแรกเขาอยู่นี่เลงกระดาวราหูคู่ธาตุลมเนี่ยเอาแต่ใจนะครับพอตกมรณะเสียหายเห็นไหมครับมันจะเป็นเหตุเป็นผลกัน คุณเอาแต่ใจกับคู่อ่ะเออคือต่างคน ต่างเอาแต่ใจไม่มีการลดลาวาศอกเพราะมันเป็นธาตุลมเล็งกันกับคู่ธาตุลมไอ้คู่ธาตุลมดาวอังคารธาตุลมเล็งกันเนี่ยเป็นคู่ธาตุลมแล้วแบบไฟกันเต็มที่นะครับใช้อารมณ์ล้วนๆไม่ใช้ความคิดเลยเพราะดาวพุธถอยไปแล้วกลายเป็นว่า ทะเลาะกันพอมันเข้ามานี่ทะเลาะกัน พุธ อังคารกับพุธคือคู่วิวาทมรณะเสียหายเห็นไหมครับ ระหองระแหงกันถามว่าจบไหมยังนะครับแต่มันก็อาจจะได้เพราะอังคารมาจากภพวินาศมีดาวมฤตยูอยู่พอมันจะพลิกพลิกเอาทันทีเลยนะหมายความว่าทุกครั้งก็ทะเลาะกันไม่เห็นมีอะไรนี่ไม่เห็นจะมันจะเลิกแต่ครั้งนี้อาจจะเลิกก็ได้ มีมฤตยูอยู่นะครับและลงมรณะเนี่ยเสียหายไปในทางร้ายมากกว่าทางดีดังนั้นเนี่ย ถ้ามันทะเลาะกันในภพสุภะยังพอว่านะอันนี้มันลงมรณะไงมันเลยมีความเสียหายนำมามรณะวินาศ ปัญหาที่เกิดขึ้นจบสิ้นไปเลยทีเดียวเห็นไหมครับมันมีแบบนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยระมัดระวังให้ดีนะครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยมีสติให้มากๆเพราะสติหายไปนะครับต้องเติม ดาวอังคารเนี่ยร้อนแรงโทสะแรงลดให้มันน้อยลงเนาะคือมีเหตุผลให้มันมากขึ้น ยับยั้งอารมณ์คือพูดง่ายๆนะพอจะทะเลาะกันเมื่อไหร่ปุ๊บว่าเดี๋ยวก่อนขอทำ ขอทำอารมณ์ก่อนอยู่แยกกันก่อนพอ คืออย่าเพิ่งนะมีกรณีสองกรณีบางคนเนี่ย ต้องคุยให้เดี๋ยวนั้นให้จบเป็นคนที่แบบไม่ชอบคาราคาซังแต่บางคนเนี่ยบอกว่าขออารมณ์ใจเย็นลงก่อนคือชอบหนีหนีไปทำอารมณ์ก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันให้อารมณ์เย็นก่อนเออเนี่ยโอเค คุณอันนี้มันเป็นแบบธาตุไฟเด่นไงธาตุลมกับธาตุไฟเนี่ยมันโหมกระหน่ำธาตุน้ำกับแย่ คู่ธาตุน้ำแย่เห็นไหมครับกลายเป็นว่าธาตุลมมันเด่นมากเลย กลายเป็นว่าไฟกับ ลมเนี่ยเด่นก็แปลว่าอารมณ์ไงร้อนนะครับดังนั้นเนี่ยเติมน้ำเข้าหาตัวเองนะครับทำให้ใจเย็นเข้าไว้แล้วค่อยคุยกันแล้วมันจะอยู่รอดปลอดภัยเนาะยังไงเดือนมกราคมไม่ใช่เดือนของเราของคนลัคนาพฤษภเนาะยังไงก็ สู้ๆนะครับรอเดือนหน้ามีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับนี่ก็ กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ